ในขณะที่ทุกคนเล่นน้ำนะครับ ผมนะฮะ ก็ปลีกวิเวก เดินมาคนเดียวนะครับ เพื่อที่จะมาดู ต้นเทียนทะเลนะฮะตามธรรมชาติ มีโอกาสแบบนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับนะ จะดูไม่ดูจะเจอไม่เจอเดี๋ยวมาดูกันนะ เดินมาสักพักนะครับ ก็เจอแล้วนะครับกับเทียนทะเลนะฮะ นี่มีอยู่ประมาณสัก3ต้น มันสวยงามจริงนะครับซากตามธรรมชาติเลยนะฮะ เรามาดูว่าจริงๆแล้วในธรรมชาติเนี่ยเขาอยู่ยังไงนะ รากสวยมากนะครับ ทุกวันนี้เป็นไม้อนุรักษ์ไปแล้วนะครับ ไม่สามารถขุดได้แล้วเนาะ ก็ต้องบอกว่า ให้เขาอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ก็สวยดีนะครับ เรามาเดินดูเรามาเรียนรู้นะครับว่า เขาอยู่ในภูมิประเทศแบบไหนนะ ข้างล่างเนี่ยเป็นหินหมดเลยนะ แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับ เพราะนั้นรากเขาแข็งแรงมากนะครับ เดินเลยมาหน่อยนึงนะครับ ก็มีอีกหลายต้นเลยตรงนี้นะฮะ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์ของทหารเรือนะครับ เพราะนั้น ค่อนข้างมีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะครับ เนี่ยซากเขา เต็มเลยนะครับ เราจะไม่ยุ่งเนาะเราก็จะปล่อยไปนะครับ เราอย่างที่ผมบอกคือเราเดินมาเรียนรู้ ว่าธรรมชาติเป็นแบบไหนนะครับ